สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมากับรายการเทรดอย่างโปรนะครับ อี พี น่าจะเจ็ดนะ อ่ะ โอเค อี พี นี้ก็จะมาแชร์เรื่องการใช้ indicator นะครับ หรือว่าการทำ page setup ของเรานะครับในการเทรดเนาะ ปกติคือคุณใช้ เอ่อ หน้า template ที่ใช้เทรดนี่ indicator เยอะไหมครับ อืม เมื่อก่อนผมก็เยอะนะ แต่ตอนนี้มีประมาณสัก สามสี่ ตัวนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเราไม่ใช้เยอะนะ เพราะว่าคือในหลายๆครั้งเนี่ย มือใหม่เขาจะใช้ indicator ที่มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ทำให้ทำให้มันอ่านค่ามันอ่านค่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ใช้ indicator มากเกินไปแล้วก็ไม่เหมาะสม ยกอย่างเช่น คือในหน้าจอคุณมี เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็มี Slow Stochastic ด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็จะขัดแย้งกัน เพราะว่าอะไร ไอ้ตัว Slow Sto มันจะเทรดเร็วนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี มันก็จะ เอ่อ ช้าเนิบๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้ indicator สองอันนี้พร้อมกันเนี่ย มันจะทำให้ อ้าว ใน ในระหว่างที่ เอ็ม เอ ซี ดี บอกให้ขึ้น บอก บอก บอกตัดขึ้นเนี่ย แต่ Sto ตัดลงเนี่ยครับ คุณก็จะสับสนว่า เฮ้ย อ้าวทำไม indicator สองตัวบอกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย ก็เลยทำให้มีความสับสนได้นะครับ มีความสับสนได้ใน ในการเทรดนะ แล้วก็ผมก็ไปลองแกะดูนะฮะ คนที่เป็นโปรระดับโลกนะครับ หรือว่าเป็นกูรูเซียนเทพในประเทศไทย เขาก็มี indicator ไม่เยอะนะครับ ก็มีใน ในกราฟเนี่ยก็มีแท่งราคา มีเส้นค่าเฉลี่ยตัดกัน ถ้าถ้าหน้านี้มีแท่งราคาแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ไม่ควรจะมี Bollinger Band อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน ถูกป่ะครับ หรือ indicator ข้างล่าง คุณมี slow sto ก็ไม่ควรมี อ่า อาร์ เอส ไอ เพราะว่ามัน มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ Page Setup เราควรจะมีแค่ maximum นะไม่ ไม่ควรเกิน สี่ indicator สำหรับตัวผมก็จะมีแท่งราคานะครับ มีเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มี Parabolic เอส เอ อาร์ มี เอ ดี เอ็กซ์ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า เอาแบบง่ายๆอ่ะ ให้คือดูว่าเออ ถ้ามัน ถ้า แล้วเราก็กำหนดว่าให้เราจะให้ตัวไหนเป็นการบอกแนวโน้มเรา ก็คือว่า อ่ะ ถ้าเรากำหนดว่าให้ อี เอ็ม เอ เป็นตัวบอกแนวโน้ม ถ้ามันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มันเป็นขึ้น ถ้ามันอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มันเป็นลง ถ้ามันคลอเคลียร์อยู่ก็เป็น sideway ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ action ตามนั้น ถ้าเราจะเทรดหุ้น เราก็ต้องดูก่อนว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่า ถูกไหมเราก็ดูว่าอ่าราคามันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะใช้แท่งราคาในแท่งราคาในการเข้าซื้อนะครับ ก็คือถ้าแท่งราคามาปุ้ง บอกให้เข้าซื้อก็ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ถ้าแท่งราคาบอกให้ออกก็ออก เพราะว่าเราใช้แท่งราคาในการเข้าซื้อ เราก็ต้องเอาแท่งราคาในการออกด้วย แต่ถ้าคุณใช้เอ่อสมมติว่าคุณใช้ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกัน ในในเพจ Setup คุณมี เอ็ม เอ ซี ดี คุณคุณใช้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า บอกเทรนใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ในการเข้าซื้อขายถูกป่ะ ถ้ามันอยู่เหนือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตัดขึ้น คุณก็ซื้อ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง คุณก็ขาย แบบนี้ครับ คือทำให้มันเป็นระบบ ไม่ใช่ว่าอ่ะครั้งนี้จะออกด้วยแท่งเทียน ครั้งนี้จะออกด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ครั้งนี้จะออกด้วยแบบเฮ้ยมันขึ้นมันลงเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ มันมันก็จะทำให้คุณเทรดไม่เป็นระบบ พอเทรดไม่เป็นระบบ มันก็จะมี emotion พอมี emotion มันก็จะทำให้คุณเสียตังค์หรือได้กำไรน้อยเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีนะครับ คุณควรใช้กำหนดไปเลยว่า หนึ่ง ฉันจะใช้อะไรบอกเทรนสอง ฉันจะเข้าซื้อขาย จะเข้าซื้อด้วยอะไร แท่งราคาหรือ indicator สาม ฉันจะออกด้วยอะไร แท่งราคาหรือ indicator สี่ ฉันจะ stop loss ด้วยอะไร stop loss ที่แนวรับ stop loss ที่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า stop loss ที่ ซา อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับนักลงทุนทุกท่านนะ พอจะเป็น guideline ในการเทรดได้นะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ